ป๊าป๊าลาแทม แอนเธอร์อะดังนะตอนเนี้ย
ดังโอ้โหดีใจมากเลยดีใจมาก
ทีนี้อยากรู้ว่าเราใช้แค่2ตัวนี้ได้ไหมอะแค่ลาแทม แอนเธอร์ได้ไหมไม่ต้องใช้อย่างอื่นแล้วในส่วนหนึ่งได้ไหม
คืออย่างนี้ถ้าเป็นโรคตามที่เขาดีไซน์ไว้ลาแทม แอนเธอร์โรคเชื้อราทั้งหมดแต่ถ้าเจอฟิวซาเรียมนี่
ลาแทมจัดการได้
ถ้าเจอฟิวซาเรียมฟิวซาเรียม
เอาไม่อยู่นะ
นี่ก็เชื้อรานะฟิวซาเรียมนี่ก็เชื้อราแต่เอาไม่อยู่
เพราะว่าเขามีไบโอฟิล์มถ้าเป็นฟิวเซเรียมเนี่ยดีบิวคู่กับดีบิวบาร์อ่ะ
คุณจะต้องใช้ ดีบิวถูกต้องครับอย่างนี้ได้
กลับมาที่คำถามป๊า
ครับครับครับ
ลาแทม แอนเธอร์ใช้แค่2ตัวได้ไหมอ่ะ
ได้ครับเพราะว่าสร้างภูมิคุ้มกันแล้ว
แล้วปุ๋ยฮอร์โมนต้องใช้ไหมอ่ะ
ต้องใช้ต้องคู่กันนี่แหละคือคลิปเก่าเราก็คือบอกว่าคุณให้แต่ยาแต่คุณไม่ทานอาหารคุณไม่ทานอาหารไม่ทานข้าวอ่ะเป็นไปได้ไหมหมอเขาก็ไม่ยอมอ่ะคุณต้องกินข้าวด้วยเพราะนั้นคุณต้องใส่ปุ๋ยใส่ยาใส่ฮอร์โมนต้องไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกัน
กลัวว่าหลายๆคนจะเข้าใจผิดค่ะป๊าว่าใช้ลาแทมกับแอนเธอร์แค่2ตัว
มันไม่อยู่หรอก
<laughs> ไม่ได้นะอย่าลืมเรื่อง
ไม่ได้
basic นะคะ
ไม่บางทีบางคนเข้าใจผิดเนี่ยบอกข้อที่3เนี่ยพืชเนี่ยสร้างกลุ่มฮอร์โมนเพื่อจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในพืชตรงนั้นน่ะคุณจะต้องมีสารอาหารด้วยคุณจะต้องมี NPK อาหารรองอาหารเสริมด้วยนะครับ
ดังนั้น เรื่องของปุ๋ยเนี่ยทั้งธาตุอาหารหลักรองเสริมก็ต้องพร้อมก็ต้องครบนะคะส่วนเรื่องของการกำจัดโรคแล้วก็กำจัดแมลงให้เป็นหน้าที่ของลาแทม
ครับ ต้องพร้อมนะครับ ใช่ครับ
แอนเธอร์ได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับ